ใช่เลย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะไม่ทำให้ใครผิดหวัง ก็มั่นใจเลยว่ามีประสิทธิภาพ ที่มั่นใจใน ASTELLA เพราะว่ารู้สึกมันใช่ จากการคิดการออกแบบ เลือก Active ทั้ง สาม ตัวหลักที่มี mechanism of action กลไกการทำงานที่แตกต่างกัน แต่ประสานกัน synergism กัน คิดเสร็จออกมาแล้วเนี่ยรู้สึก ใช่เลย ที่เราเห็นกว่าจะได้เป็นเซรั่มตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเราพัฒนากันมาเกือบ สอง ปี ก็ลองไปแล้วกว่า สามสิบ สูตรนะคะจึงจะได้ผลิตภัณฑ์ที่คิดว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ คิดว่ามั่นใจว่าได้ผลแล้วก็ปลอดภัย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะไม่ทำให้ใครผิดหวัง สามารถที่จะใช้ได้ แม้ผิวที่แพ้ที่สุดนะคะผิวที่อ่อนโยนมาก เมื่อคนหายคนมีรอยยิ้มกลับคืนมา คนมีความสุข มีความมั่นใจใช้ชีวิตปกติได้ นี่ก็เป็นสิ่งที่เป็นของขวัญที่สูงสุดแล้วสำหรับคนที่ผลิตขึ้นมานะคะ คุณป้าก็ภูมิใจที่สุดตรงนี้ค่ะ